เอิร์ธช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้วุ่นวายมากเลยค่ะพี่แบบเอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะพี่ เสียงดังมากเลยอะค่ะ ฮัลโหล หลุดไปแล้วอะ
พี่รู้สึกว่าเออน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับมือถือนะ
ใช่พี่ คือมีสายโทรเข้ามาเยอะมาก ทีนี้เราอยู่นอกบ้าน เวลาเสียงดังๆ ก็ต้องวิ่งหาที่เงียบๆ ยิ่งเป็นสายสำคัญนะพี่ ถ้าพลาดนี่คือยาว ไม่อยากจะคิด
แน่แน่สายสำคัญแล้วคนสำคัญด้วยหรือเปล่า
ถามถึงแม่ใช่ป่ะพี่
แหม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 คนนั้นน่ะ
ก็นิดนึงนะพี่ คนเราก็ต้องมีกันบ้างป่ะ
เวลาโทรคุยกันอะคุยอะไรกันบ้างอะ
ก็บอกว่าคิดถึงอะไรเงี้ยพี่ ก็อยากให้เขาได้ยินชัดๆป่ะ
แล้วเวลาคิดถึงอย่างเงี้ยต้องรีบโทรหากันเลยไหมอะ
อืม ก็ถ้าโทรแล้วติดเลยเนี่ยก็ยิ่งดี
งั้นลองนี่ AIS Super Combo Lava สี่ จี ที่มี VoLTE เอช ดี Voice
ลองนะพี่ โหติดเร็วเวอร์ ฮัลโหล อ้าวเหรอ เงินห้างเหรอ ชัดมากเลยพี่ คิดถึงเหมือนกัน เสียงคมชัด ลดเสียงรบกวน โทรติดเร็ว love เลย AIS Super Combo Lava สี่ จี VoLTE เอช ดี Voice
แน่แน่แน่แล้วนี่โทรหาใครอะ
ไม่บอก